ใช่เหรอ
อ๋อ ไอ้เวร
มันมัน
ทำเพื่อนกูเหรอ
โอ้โหมึงดูมึงมาเล่นกับไอ้ไมกี้เดี๋ยวมัน มึงดูดิ
ตัวอะไรมึงก็รู้อยู่
ดูดิ
เดี๋ยวรีคอนก่อนรีคอนก่อน
ไมกี้ไมกี้อ่ะ
เออ
ไอ้ลีคอนต้องวิ่งไวจัด
ดูดิ
มาเชเฮ้ยไอ้นั่นดิ
อาฟูโหดไปอาฟูโอ้โห
เฮ้ยเลือดหมด
เฮ้ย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 อาฟูโหดไปอาฟูโหดไปเฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นกูเห็นกูเห็น
เฮ้ย
ทำไมมันหน่วงเหรอ
โหดไปโหดไป
เอ็มเอ็มดูไอ้อาฟูหันไอ้มันมึงดูดิคนน่ากลัว
ดู กูวิ่งให้เดี๋ยวกูวิ่งให้
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูรีโมกูรีโมกูรีโม
เฮ้ย เฮ้ยโหดมา
โทนี่เจ็บไอ้โทนี่เจ็บไอ้โทนี่ก่อแตกเจ็บด้วย
เออบุญหลงตายแล้ว
บุญหลงตาย
บุญหลงตายแล้ว
เฮ้ยไปมีข้อนึง ไม่ทีไหนไม่ทีไม่ทีตายแล้ว
เยี่ยมโดนนัว
มาเลยมาเลย
แพงโจโจเอาไปกำแพงเอาไปกำแพงเอาไปกำแพง
สวยจัดพี่ชาย
มาพี่
ใช่แล้วเลยก็ได้
เย็ด
แล้วกูติดดาวได้ไงอ่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงตายพี่
ตายตาย
ตบยา
ร้อยดีโอ้โห
ทำไม
ทำงาน วันที่